สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พามาเบิ่งบรรยากาศ <laughs> พี่น้องเพิ่นกำลังลังกันเมื่อครับ ส่วนมากเลยคือตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ลังเมื่อที่อ้อเห็นกันตอนนี้ก็คือล่อขึ้นเรือเมื่อครับพี่น้องโอ้ย พี่น้องฟังสายครับหรือว่าฟังสปปลาวแบบร้ายแห้งครับ โอ้ยตอนสอน ทางนั้นสิไว้กลัวแนมเบิ่งนี่ ทางนี้สิอังกลัวนี่ เบิ่งทีครับ เต็มไปหมดเลยตอนนี้โอ้ย อืมเอาเอาเอา หิวไปหิวไป เบิ่งครับทางยางก็ได้แบบว่าทุลักทุเลขนาดนี้ครับเพราะว่าเป็นหิน ตะลิ่งที่เพิ่นเลี้ยงไว้เนาะตามธรรมชาติครับ เลือกก็ได้เขามาใหม่อีกแล้วครับ อังคือเก่าเลย แบบคักร้ายตอนนี้โอ้ย เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับลังคือแล้วตอนนี้เอา สิท่านพอดีรอบนั้น อันนี้ออกไปครับ ก็ต้องแอบให้กันคือเก่าครับแอบซ้าย แอบให้เพิ่นขึ้นมาก่อนครับจังสิสามารถเขาไปได้ครับ ลำนาที่เขามาเทียบตอนนี้ครับสิเขามาเทียบท่า อ้าว เอา อืมอืม โอ้ แบบร้ายครับพี่น้องคน โหดดีๆครับ ลำนะบ่ค่อยร้ายครับมาขาเข่าตอนนี้บ่ร้ายทอขาออกครับบอกกันง่ายๆก็คือ ขาออกนี่ร้ายอังแห้งครับณเวลาตอนนี้ โอ้ยหลังลงมาบ่ถอยครับ แบบคักเลย เอา ดับจักแล้วดับจักก่อนแล้ว เอาจังได ต้องให้เพิ่นออกมาแต่เรือก่อนครับ เอาขันปล่อยไปอังไปร้ายนี่บ่ได้เด้นี่ ออกบ่ได้เด้นี่ <coughs> ไปอัน โอ้กันอยู่หันครับเอา เข้าไปอย่างเดียวก็มีเอา ผู้เว้าผู้เว้าพะลืมลืมเว้า อย่าเพิ่งไปร้ายครับซีแอบแอบไปน้ำแน่เพราะว่าเขาต้องออกมาอยู่น้อยหนึ่งนะหัน
พอเด้อพอเด้อพอเด้ออย่าปล่อยเขาว่าเด้อ
จังน้อยพักกันได้เรียนน้ำได้นั่น เออ หลังมาเรื่อยๆครับตอนนี้
พอก่อนพอก่อนจะว่าปล่อยมา
<laughs> แบบร้ายครับ
อาเด็กทางไหนครับ
เอาแอบแน่น้อยหนึ่งซิดซิดซิด โอ้ ไปหมุนเอาโปแล้วพี่น้อง ไปหมุนเอาโปน้อยหนึ่งแล้วครับมันเข้าไปทางในครับบางหัน แต่บ่น่าสิเป็นหยังเนาะเอา นี่ขึ้นมาใหม่ครับ มาเบิ่งหมอลำบ่นี่ มายังมือแรงนี่ มีมาแต่ว่าขาเข่าบ่หลายครับประมาณสิบกว่าคนครับ ส่วนมากมีแต่ขาออกครับตอนนี้อัง แบบคักเลย โอ้ ที่นอนศาสตร์
ออกแน่คนออกแน่
เอาให้แม่ใหญ่แล้วขึ้นมาบัดนี้ อืม โอ้ อังขนาด วุ่นวายขนาดนี้ครับเบากัน เอาหลีกทางหลีกทางนะฮัน หลีกทางเพื่อนนะครับเพื่อนขึ้นมานํ โอ้แม่ใหญ่เราก็แข็งแรงขนาดครับโอ้ ขึ้นมาได้อยู่ โอ้ มากราบไหว้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อครับ ทุกปีครับ